สวัสดีครับ สวัสดี FC ตาน้อยลีทองจีทุกทุกท่านด้วยละกันครับผม ยี่สิบแปด มกราปี หกเก้า ยามเย็นเข้ามาอีก สอง เครื่อง สวยมากครับผม จอ สิบสี่ นิ้ว จอ สิบสอง นิ้ว ไม่รู้ สิบสอง ไม่รู้ สิบสาม เนี่ย อันนี้ สิบสี่ นะครับ สวยมากตัวนี้ พับจอได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ Dell นะครับผม เป็น Dell Core ไอ ห้า Gen เจ็ด Core ไอ ห้า Gen เจ็ด นะครับผม ตัวนี้แรมแปดจิก สภาพเครื่องสวยนะครับ นี่แบตเตอรี่เก็บไฟ เนี่ยเครื่องเล็กกระทัดรัดสวยงาม สวยมากนี่ตัวนี้ โอ้โหสวยจริง สวยจริง ตัวนี้ เนี่ยครับ พอร์ตเสียบมี เอช ดี เอ็ม ไอ มีในส่วนของ วี จี เอ ครบตัวนี้ เครื่องสวย ถือว่าเป็นเก่าเก็บได้เลยนะตัวนี้ Core ไอ ห้า Gen เจ็ด มีคาราโอเกะเชื่อมต่อ Wi-Fi แบตเตอรี่เนี่ยเต็มเอี้ยเลยเนี่ยนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi เดี๋ยวดูให้นะครับผม เชื่อมต่อ Wi-Fi ห้าจี นี่ Dell Core ไอ ห้า Gen เจ็ด RAM แปด ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท สวยมาก เก่าเก็บเลยนะตัวนี้สวยจริง นี่นะครับ เหมาะสำหรับจูนรงจูนรถ เอาไปคุมเครื่องทรงเครื่องเสียงได้หมดเลยนะครับนี่นะครับ เครื่องสวยจริง นี่ด้านหลังสวยมากครับผม แบตเตอรี่เก็บไฟนะครับ นี่ดูเอาครับผม เนียนๆ ตัวนี้ผมแถมกระเป๋าให้ด้วยนะนะครับ มีกระเป๋ามีสายชาร์จให้เรียบร้อยนะครับผม Dell สี่พันเก้าร้อย บาท สภาพเก่าเก็บสวยมากครับพี่น้อง มาดู Lenovo นะครับ ตัวนี้เป็น ThinkPad สวยมากเหมือนกัน จอ สิบสี่ นิ้ว Gen แปด นะ ตัวนี้ได้ Gen แปด นะครับ ตัวนี้ได้ Gen แปด นะครับ Core ไอ ห้า Gen แปด RAM แปด นะครับ ภาพสวย body ดูพี่น้องดู body โอ้โห สวยแบบนี้พี่น้องไม่เอาจริงๆหรอ นะครับ นี่อันนี้นะครับ Lenovo ด้านหลัง ด้านหลังครับ นี่เนียนๆเลยครับ อันนี้ฝา ฝานี่เป็นดำด้านนะครับ นี่เป็นดำด้านนะ เนี่ยครับ เป็นดำด้านนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ สี่พันเก้าร้อย เหมือนกัน เอาเลือกเอา ใคร เอฟ ซี Lenovo ใคร เอฟ ซี Dell นะครับ ตัวนี้เจ้าของเดิมติดคาราโอเกะมาให้ทั้งสองเลยนี่ คาราโอเกะเล่นง่ายๆเลย double click จึ๊บนะครับ นี่เอาเมาส์ไปถูตรงนี้แล้วก็ double click มาแล้ว แล้วก็พิมพ์เลยครับ ปุ๊บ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 นะครับ โป๊ะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม สี่พันเก้าร้อย พี่น้องมีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ มาสองเครื่องนะ อืม มีเข้ามาสองเครื่อง เดี๋ยวดูดูให้ก่อนตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่เก็บไฟนะนี่นะครับ ครึ่งหนึ่งหนูได้ตั้งชั่วโมงหนึ่งอ่ะ มันขึ้นนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวดู Wi-Fi ให้ เดี๋ยวดู Wi-Fi ให้นะครับ ห้าจี เหมือนกัน ห้าจี เหมือนกันเลย Core ไอ ห้า Gen แปด RAM แปด Core ไอ ห้า Gen เจ็ด RAM แปด Lenovo ThinkPad กับ Dell เครื่องละ สี่พันเก้าร้อย บาท ใครเร็วใครได้ เข้ามาสองเครื่อง มีกระเป๋า Acer ให้สวยๆเลย ผมมีกระเป๋า Acer ให้สวยๆเลยนะ ตัวนี้ไม่รู้แถมอะไรอีกเนี่ย นะดูก่อนนะ อะไรอยู่ข้างใน อืมเอาสายชาร์จอยู่ข้างในนี่แหละ เออ เอามีสายชาร์จให้ มีกระเป๋าให้ สี่พันเก้าร้อย บาทโทรมาครับพี่น้อง